โอ้ยเบิ่งไกลๆเด้อพี่น้องนี่ นี่ปืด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 แม่งเออพี่น้อง คักเลยตัวนี้ เอาเอา เฮ้ยตัวนี้แม่ คักเลยพี่น้องคักเลย เอาเอาไปใส่เอาไปใส่ว่าลืมถืออันนี้มาให้ สวัสดีครับพี่น้อง เบ้าบันบันทงพี่น้อง เมื่อนี้มาเบิง ลุงเล่ายามปลาซิวเนาะพี่น้องกับดักผมซื้อมาซื้อมาอันเท่าไหร่
อันละเจ็ดสิบ
อันละเจ็ดสิบบาทห้อยถือตัวนี้แม่ใส่เงี้ยอย่าง
ก็หัวหารหัวหันปลาเนี่ย
หัวอาหารปลาเฮานี่นะ อืมหัวอาหารปลาพี่น้อง
มันอยู่พูนแล้วอยู่พูนแล้วอยู่น้ำเพราะว่าใส่อยู่นี่ใส่อยู่นี่
อยู่น้ำอ่างเด้อพี่น้องเด้อ
หนาอ่าง
อืมหนาอ่าง นี่แหละครับบรรยากาศอ่างเนาะพี่น้องเนาะ อ่างอยู่ พิกัดอยู่พนมดงรักพี่น้อง พิกัดอยู่พนมดงรัก
มันบ่ถือก็สิง่ายอยู่นี่ก็เลย
ง่ายไปทางไหน
พูนเขา
ซื้อมาจากอัน
ซื้อมาสิบอัน
สิบอัน โอ้เจ็ดร้อยเนาะ เฮาบ่ได้ปรุงแต่งเอาเฮาใส่เต้าหัวอาหารเลยแม่นบ่
ใส่หัวอาหารเลย
อืม
ใส่หัวอาหาร
อืม บรรยากาศอ่างพี่น้อง
มันบ่ถือก็สิใส่ก็จะเอาไปปูนไปอ่างดง
โอ้อ่างไอ
เอออ่างกับบ้านเลี้ยว
โอ้
ก็สิไปพูนพอดีเลยมาสาย ถ้าไปสีเขามาสายเลย
อืม ติดตามมึงพี่น้องติดตามมึงไกลไปนั่นบ่ห่างไกลไปนั่นบ่เนี่ย
พูดแล้วพูดเดินสายเดิน
เออ
ฮะ
เออ
โอ้ยรถไปซ้อนกันก็คุณผมอยู่
หมอยางไปนี่แหละ เพิ่นกับหมานแล้วครับพี่น้องนะในกระติกเขียวๆนี่ บรรยากาศไต่คู่อ่างพี่น้องเขาก็เขียวงาม หญ้าบ่ว่าตะหญ้าตะเขา เขียว ติดตามมึงพี่น้องติดตามมึงเพิ่นไอ พยายามแนวดักปลาซิวพี่น้อง โอ้อ่าง น้ำกำลังมา ฝนกำลังลงกำลังมีน้ำน้ำกำลังมาพี่น้อง เอาติดตามมึงพี่น้อง อืม อืม นี่แข่งกันผู้ใดติมานนี่ สู่ลุงใหญ่บ่ได้ลุงใหญ่ใส่หัวอาหารผสมหยังบ่นี่บ่กล้าบอกเทคเคล็ดลับเด้นี่
บ่กล้าบ่กล้าบ่บอก
บ่บอกเคล็ดลับเลยแม่นบ่
บ่ได้บอกบ่ได้
คนละอันพี่น้อง อืม
ลองเบิ่งก่อนเบิ่ง
ไปเบิ่ง
บ่
โอ้ยมีกี่ทีอยู่
ว้าย
เพราะว่าไอ้อันนั้นมันมาองนึงอะนะมันมาโดนเด้อ
นี่
นั่นก็ถือ
บ่ถือกันเนาะ
มันมานี่มาหมดเนาะ
ปลายสะดูนะ
กระโดมา
อืมปลายสะดูพี่น้อง
มากระโดมาก็ถึง
นี่เบิ่งเจ้านี่เบิ่ง
สิริญญายังว่า
มันถูกอยู่แต่มันถูกหน่อยครับ
คือบ่
ถูกปลาย
ถือว่าหลาย เรียกมกน้อยนึงนี่ละ
มันบสะ
อืม
คือมือแรก
เก็บ มาถึงมกพี่น้อง
ไปถือ
อันละเจ็ดสิบบาททั้งหมดอันนี้
อันละเจ็ดสิบอันละหกสิบหกบาท
อืม
ค่าส่งด้วยมันเจ็ดสิบกว่าบาทเจ็ดสิบห้าบาท
อืม
ถึงที่แล้ว
บาดเจ็บก็ง่ายแม่นบ่นี่
<laughs> เก็บง่าย
คือกลางมุงคือกลางมุงนอนนี่เนาะ
กลางร่มนี่เนี่ย
ที่เอาใส่พี่น้องอืม
บ่ถึก
ยกเข้าไปนี่ใส่หล่น
ครับ ไม่ค่อยถูกผมเพิ่งวางด้วย
อืม
เพิ่งวางเมื่อกี้
แม่ถือ ตามทำได้ถืออยู่แหละ ไอ้อันนั้นมันมาเด้เนาะ โบมันมา
ไปจะดูสั่งบ่เข้าสิเนาะ
โลมันเข้ามันเข้าป่าไปแล้วมั้ง
เออ มันมาเล่นอยู่นี่เนาะโอ้เลยว่าโอ้บ่คือดอกเข้าไปไปไป อาสิเก็บไปดงพุ่นแล้ว
อืมเก็บไปดงอันดักจักชั่วโมงแล้วนี่
บ่โดนดอกถึงเขาถือครึ่ง
เครื่องมือเลยบ่
ก็ถึงครึ่งดอก
อืม
พยายาม
โอ้ยไม่มาวันได้เนาะวันได้
เอา
เออถ่ายถ่ายก่อน
โอ้ขาวจันพานเลยพี่น้อง ได้จังสี่พ่อจักหาหกอันนี่ก็
โอ้
มกเลยเนาะ
น้อยได้นี่
น้อยเนาะ
ครับ เมื่อนั้นยกนี่อู้ คักเลย
มือคักๆแบบบ่มได้มาเนาะ
ครับเสียดาย
เทคนิคบ่มีเอาแต่หัวอาหารปลาดุกใส่เลยแมันบ่
ครับ
บ่ได้ขัวเข้าขัวขัวห้ำใส่ตัว
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องทำง่ายๆเลยใช่ไหม
ทำง่าย
หัวอาหารปลาดุกบดๆคือบ่ต้องบดมัดใส่เลย
ๆไม่ต้องบด
อืมเบาบันก็ติไปซื้อมาใส่คือกันล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้อันนี้ได้หลายพี่น้อง หมกใหญ่เลยตัวนี้
หมกไง
หมกสักพักอีกตูเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย ข้าวเหนียวจำเอาจำเอา พริกดิบหักโปะโปะ
นี่ช่อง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 ใดครับนี่ช่องใด
วิธีการหากินของ ของไอ้ บ้าน บ้านเฮาพี่น้องง่ายๆหากินง่ายๆ
คุณไปกดติดตามนะช่องใด
ครับผม คุณยกขึ้นมาอีกแล้วเฮ้ยดักใกล้ๆกันเลยโอ้ยนั่นซากลากเลื่อนแล้วต้นน่ะไหม
เบิ้งแต่อัน
ดักใกล้ๆกันเลยตัวนี้ไหม
ใกล้ๆกันเอาใกล้ๆกันนั่นแหละ
ติดกันนั่นละเขาดักทางเลยเลย
อ่า อืม
เฮ้ยเห็นบ่
อุ้ยพี่น้อง ปืดปืดพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง โจกเข้าไปพี่น้องอุ้ยเบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้ง บังนี่ไหมเออเอาเอาเอา อืม อืม นี่ละบังพิเศษเลยละมั้งสงสัยอันตัวนี้อันเงียมันแสบ มันใส่น้ำตาลพร้อมหมอมันก็กินดีแต่ คักเลยพี่น้องคักเลย อืมเนื้อจากจากเสียงเทลง
ไปที่ติดกันนี่
นั่นละนะใส่ซับนี่ละมันหากินปลาซิวหางแดงกำลังแสบๆพี่น้องขมบ่ปลาซิวแนวนี่
ไม่ขมครับไม่ขม
บ่ขมแม่นบ่
ไม่ขม
อืม
ไม่เหมือนปลาซิวภาคกลางภาคกลางขม
เอาวัดว่าไปยังสั่นอีกแล้ว
เอาจริงๆแถวแถวเพชรบูรณ์แถวบ้านผมขม
อืม
มันจะเป็นปลาซิวอีกอย่างนึง
ครับ
ไม่ใช่ปลาซิวหางแดง
จวด ได้ยังสี่จักสิบอันนี่พอดีเลยเนาะโอ
โอ้ย้
ยหมด
เหมือนเลย
หมด นี่ว่าง่ายๆพี่น้อง จุ่มปูดลงไปโลด อืม เหมือนอะไรเป็นบ่นี่
ผม
เอาไปยามอีกอันนึงกันนะ
จะเข้า
เอาเอาเอา
ผม
ยามอีกอันพี่น้อง
เข้าอยู่
โอ้เขาอยู่เป็นบ่เอาเอาเอาอืดโอ้นั่นละนั่นละ นั่นละ
เข้าน้อย
อืมเขาน้อยก็ได้หลายอันนี่อันนึง
ครับ
ของไผของเจ้าวะ
ของผมครับ
โอ้ยคือว่างง่ายเถอะ ฮะ
หากินง่ายๆ
หากินง่ายๆเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเด้ออันนี้ป้าวันที่ยามเองเด้อ
ครับ
อ่าเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิยกไปให้ ป้าวันลุกไปยก เบิ้งอะไรพี่น้อง พี่เสียกเพิ่นมัดไว้พี่ เพิ่นลามไว้พี่พี่น้องพี่ ลามเสียกแดงจึ้งครึ่งนี่ มีบ่รุ่นกันรุ่นกันพี่น้องรุ่นกัน โอ้โอ้ อืมโอ้เบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งนี่ละไหล่ะนั่นหมานอย่างคนยามได้พี่น้องนี่ อืม คนยามได้หมานนี่
มานมานมาน
อืมหมานหมานหมาน พี่น้อง นี่ นี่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  คนยามหมานเลยนี่หมานหมานหมานคนยามนี่มันอยู่ตรงคนยามเลยนี่ อืมเอาเอาจกใส่เบิ้ง จกใส่เบิ้ง อืม ครับครับ จวดอืม สำนีก็แล้วแรงแล้วพี่น้อง การหาอยู่หากิน ครับของหากินยากครับ หาอยู่หากินกันง่ายๆ ถ้าถ้าผมมีปลาชะโดมากวนแถวนี้มันเข่าหลาย นี่ปลาชะโดมากนะ เพิ่นว่าดอกว่า
ปลาชะโดมันเข้าเนี่ย
ครับ เมื่อไปนี่เมื่อไปนี่ เมื่อไป
หมดแล้วครับหมดอ่ะ
หมดแล้วเนาะ
ที่มันที่มันพอที่จะเข้าหมด
เป็นรอบเป็นรอบเขาเอิ้นว่ารอบเขาเอิ้นว่ารอบอีหยังนี่ สิบหลังกับคนละหากับที่พอดียินตัว
ทางนู้นไม่ค่อยไม่ค่อยติด
ครับ มันหมานครับนี่
ครับ
นี่ยามซี่หาหลังพี่น้อง มึงโหลดพี่น้อง สำนีก็แล้วแรงแล้วดักไว้ยามไหนมามามายามอีกนี่
อีกสักสองชั่วโมงยามสองชั่วโมงยามที
สองชั่วโมงยามครับสองชั่วโมงยาม
สองชั่วโมงยามครั้ง
ครับ ครับผม ยามบาซิล <laughs> โอ้ยเบิ่งไกลๆเด้อพี่น้องนี่ นี่ปืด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 นั่งเออพี่น้อง คักเลยตัวนี้อือ เอาเอาอือ เฮ้ยตัวนี้แม่ คักเลยพี่น้องคักเลย เอาเอาไปใส่เอาไปใส่ว่าลืมถืออันนี้มาให้ นี่คักเลยพี่น้องพี่น้อง จวด จวดอืม
วันนี้ตุ้มตุ้มขนาดขนาดนี้ทั้งนั้นเลยวันวันวันแรกทุกตุ้มเลย
สั่งสั่งเข้ามาเลยเป็นบ่
ครับ
หน่อยก็นี่ก็นี่เลยตุ่มมันนี่เนาะ
มีครับ มีมัน
บ่มีหยังเทคนิคพิเศษตัวเรื่องหัวอาหารไทย
ไม่ไม่มีครับไม่มีไม่มีเทคนิคมีหัวอาหารปลาดุก
อืม อืม
หัวอาหารปลาดุกมันมีอยู่สามอย่าง เล็กกลางใหญ่
โอ้เฮาตัวไหนเฮาเล็กบ่
เฮากลาง
ตัวกลาง
ครับ
โอ้ เข่าหลายพี่น้อง อืม เหมือนเลยเป็นว่าเหมือนแท้เป็นตัวนี่
ครับ
อ๋อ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 
อันนู้นก็ไม่ค่อยติดแล้ว
อ่าคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนีเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบรรณ์แน่ใส่ตุ่มเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ใส่ตุ่มปลาซิวครับมันหมานครับหมานพุ่นถ้าพ่อใหญ่หนึ่งไปแล้วพุ่นไปกู้มาแล้ว อืม คลิปนี้ก็ฝากไว้สำนีเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบรรณ์แน่ครับคลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ